กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FC TJ DOG HOUSE ทุกๆ ท่าน มาตามคำสัญญาครับ รีวิวโรงนอนลิมิเต็ดแรร์ไอเทมที่บ่คือไผในโลกของเฮาเด้อครับ นี่บานหน้าต่างเห็นบ่ครับ ว่าเป็นมุ้งลวดหมดทุกห้องครับผม ห้องนอนหมาที่เห็นอยู่นี่เป็นมุ้งลวดหมด ยุงบ่สามารถที่เข้าไปกัดไปไต่ไปตอมหมาของท่านได้ บาดนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งห้องนี้เด้อครับ ห้องหมาดุครับผม ห้องหมาดุนี่พิเศษจังได พิเศษหม่องที่กรงประตูสองชั้นครับ นี่ประตูสองชั้น ห้องกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มีหลอดไฟพิเศษให้เลยครับ หลอดเดียวผู้เดียว พิเศษผู้เดียวหลอดเดียวไปเลยครับ <coughs> ยามปิดปึ๊บ เข้าไปปั๊บ นี่ครับ ล็อกมุ้งลวดเข้ากับแกบจับมับ ยุงบ่ได้กิน นี่ครับผม ห้องนอน ก่อนจะมาถึงเบิ่งห้องนอนหมาก็มาเบิ่งทางข้างพี้ก่อน คือกันหมดครับ นี่ครับ เป็นช่องลมระบายอากาศ แล้วก็ติดมุ้งลวดให้นะครับ ส่วนด้านหลังของกรงหมาดุครับ กรงหมาดุก็สามารถ นี่ครับ เปิดก่อนได้ครับผม เพราะว่าต้องใส่เชือกโยงจากด้านประตูด้านหน้า ดึงหมาเข้ามาครับ เพราะหมาฮ้ายมันจับบ่ได้เด้ มาใหม่ๆ มันสิสวบแขนขาดแล้วครับ หน้าบ่คือพ่อมัน <laughs> ช่วงบายบ่ได้ ช่วงว่าออกขี้ออกเยี่ยวบ่ได้ เฮ็ดจั่งใด ยามหมาขี้หมาเยี่ยวเฮ็ดจั่งซี้ครับ เพราะเขาขี้เขาเยี่ยวแม่นบ่ครับ ปึ๊บ นี่เหรอครับ ไม่บ่ธรรมดา ขี้เยี่ยวลงติ บักเพิง ฉีดแล้วครับ ฉีดลงพุ้นเหรอครับ พุ้นเหรอครับ ฉีดลงทางอัน รางขี้รางเยี่ยวพุ้นเหรอครับ ฉีดแล้วแล้วเฮ็ดจั่งใดครับ เดี๋ยวยุงสิเข้าครับ ฉีดแล้วแล้วก็ปิดครับ ทำความสะอาดแล้วแล้วก็ปิด เนี่ย ธรรมดาแต่มื้อเหิงล่ะ นี่ครับ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งห้องนอน เอาก่อนเบิ่งห้องนอนก็เบิ่งห้องน้ำก่อนเด้อครับ ห้องน้ำนี่ห้องน้ำของแขกไปไทมาครับ เปิดไฟปุ๊บ อันนี้ก็สิติดเลยพัดลมดูดอากาศนะครับ เบิ่งห้องน้ำลูกค้า สำหรับผู้เพิ่นมาเยี่ยมหมา เอาหมามาส่งเนาะครับ ปิดไฟก่อน ปั๊บ กระจกใสปิ้ง พ้นแล้ว ประตูก็เป็นนี่ ประตูกระจกอย่างดีมันครับ เปิดเข้าไป ก็สิพ้อหมาแต่ละตัว อันนี้ก็ว่างครับ นี่ครับ สิพ้อหมาแต่ละตัว โอ้ย ลืมเบิ่งสายโหด นี่นั่งโตดโปดอยู่นี่ <laughs> บักอันแม่นนี่ปลาเกียว มา มาเร็ว มานี่มา เถิบมา เฮ้ย บ่อยากเว้านำเลยแม่นนี่สายโหด นี่ครับ นี่ก็แหวนแหวนไทหลังอานสายโหด บักนี่ก็ถ้าคนจำได้นะครับ นี่บักนี่ก็บักซ่าเย็นสายโหดนี่ บักซ่าเย็นสายโหด โหดคักโหดเนี่ย โหดจนเจ้าของก็บายบ่ได้ สมันโหดคักโหดแหน่ บัดนี้ก็เป็นหมาอันติงตองแล้วนะครับ จากสายโหดก็เป็นติงตองไปแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวสิเอาคลิปอันตอนมันโหดๆ ให้เบิ่งครับ โอ้ย โอ้ย ตอนนี้มันก็ตาฮักบักคักแล้วครับนี่ ตาฮักบักคักแล้วครับนี่ บ่ธรรมดาแล้ว นี่ครับ นี่ก็สิเป็นคอกี้ของผมเองครับ ไข่ฟงกับลักกี้ รอติดตามผลงานนะครับ เฮ็ดมาใส่เลยครับ อันนั้นก็บักโมโน่ บักหูใหญ่ บุหรี่หูใหญ่ นี่ก็จะเป็นห้องแอร์ครับผม นี่ก็จะเป็นรีโมทแอร์ นี่ก็จะเป็นแอร์ นี่พัดลมตัวนี้เอาไว้ระบายอากาศนะครับ เอาไว้ดูดอากาศออกนะครับ ยามเปิดแอร์มาเทสทดสอบเบิ่งแอร์ 27 องศา ห้วย มันคือเย็นคักแท้ ป๊าด 27 องศานี่ มันก็หนาวแล้วครับ หมาก็หนาวแล้ว ไม่จะบ่ได้เปิด 28 บ่ โอ้ หนาวอีหลีเด้อครับนี่ ห้องส่ำนี้นึงนี่ นี่ครับ ห้องแอร์หมาก็มีสองกรงส่ำนี้ครับ เป็น VIP นะครับ เป็นกรง VIP ครับ ก็กว้างคือกันครับ ข้างในก็สิเป็นน้ำที่ต่อลงมาจากเครื่องกรองน้ำนะครับ ต่อมาจากเครื่องกรองน้ำโดยตรงเลย พุ้นแหล้ว บ่ธรรมดาเด้ หมา TJ Dog House กินผ่านเครื่องกรองน้ำพุ้นแหล้วครับ โอ้ย โพดแล้วอะ เอา นี่ครับ ของนี่ก็เหลือทันได้เซ็ตอันขี้ปูนอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวสิมาจัดการเซ็ตเตรียมไว้ครับ เพราะว่าบ่ทันได้มีลูกค้ามาเข้านะครับ ห้อง VIP เนาะ ทันได้มีลูกค้ามาเข้า ป๊าดโธ่ เอา บัดนี้ก็ไปเบิ่งด้านนอกต่อครับ ด้านนอกข้างนอกเป็นจั่งใดแบบใดนะครับ นี่ระบบพัดลมครับ เพดานพัดลมเปิดตลอดนะครับ สลับกันเปิดนะครับ เปิดเข้าข้างใน อ่ะ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งข้างนอกสักแป๊บเด้อครับ ปั๊บ พอย่างมาฮอดข้างนอก เฮาก็สิไล่ปิดไฟ ไม่ อันนั้นไล่เปิดเป็น ปิดไฟ ปิดประตูเข้าครับ แค่นี้ยุงบ่เข้าแล้วครับ ยุงบ่ได้กินหมาแล้ว หมาก็นอนได้หมดมื้อหมดเว็นนะครับ แต่ว่ารีวิวแล้วผมก็สิฝึกหมาก่อน ช่วงกลางเว็นนี่ เอายุงบ่ค่อยมีครับผม ก็สิเปิดให้ลมมันถ่ายเทหมานะครับ เปิดให้ลมมันถ่ายเท เดี๋ยวเฮามาเบิ่งระบบส้วมครับ พอฉีดขี้ฉีดเยี่ยวหมาลงมาทางนี้เห็นบ่ครับ เฮาก็ฉีดมาใส่ส้วมเลยนี่ เก้าท่อพุ้นแล้ว ปีหนึ่งยังเต็มครับ เก้าท่อนี่ เอา บัดเทียบนี้เฮาก็มาเบิ่งด้านข้าง ฝั่งทางนี้ว่าใหญ่ส่ำใด โอ้ย จักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย งบไป 350,000 หมดไป 700,000 กว่า ค่าสร้างอีก 200,000 กว่า สรุปแล้วขาดอยู่น้อยเดียวครับ ขาดอยู่หมื่นสองหมื่นฮอดล้าน เอ้ย โพดแล้ว เอ้า สิเฮ็ดมาแพงปานใดก็ตาม ก็พี่น้องเอาหมามาฝึกมาฝากก็ราคาเก่าคือเก่าล่ะครับ เริ่มต้นจากมื้อละ 250 จนฮอดมื้อละ 500 นะครับ แล้วแต่สายพันธุ์และน้ำหนักหมา โอเคครับ ขอบพระคุณสำหรับผู้ที่คอยติดตามคลิปแล้วก็ติดตามผลงานเฮามาโดยตลอด สวัสดีครับ